เลยครับ มาดูกันว่าวันที่ 26 วันที่ 26/6/67 มีอะไรกันบ้างครับ มาดูกันเลยครับว่าวันที่ 26/6/67 มีอะไรกันบ้าง ครับผม เป็นลาวพัฒนา ลาวสตาร์ ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคีครับผม มาแล้วครับ ลาวพัฒนาชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ เปิดหัวกับน้องแมวครับผม ครับ เอามาเปิดหัวกับน้องแมวกันนะครับ มื้อนี้ครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ เปิดหัวกับน้องแมวกันครับ นี่นะครับ เอา สวยๆ งามๆ มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 509 09 50 59 ครับผม น้องแมวมาแล้วครับ ตัวกันมี 60 20 40 ครับ ตัวกันครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะ นี่ครับเด้อ มีลาวพัฒนาด้วยครับ วันที่ 26 คือสิมีลาวพัฒนาครับ แนวทางน้องแมวครับผม แนวทางน้องแมวเนาะ ลาวพัฒนา แนวทางน้องแมว ลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคีครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แนวทางของน้องแมวก็มีครับผม ครับ เอา นะครับเด้อ ลาวพัฒนาก็มีครับผม วันที่ 26 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน อ.ดงนาเพลินนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นแนวทางของ อ.ดงนาเพลินครับผม นี่นะครับ โอ้ อากาศเย็น เป็นฝนตก ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาดูต่อไปครับ ของวันที่ 26 ของ อ.ดงนาเพลินครับผม นี่ครับ อ่ะ วันที่ 26 ของ อ.ดงนาเพลินก็มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 26 ของ อ.ดงนาเพลินครับผม มาแล้วครับ ลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคี ฮานอยพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวพัฒนา เหมือนเดิมครับผม ฮานอยพัฒนา อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เอานี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ เอา เบิ่งเลยครับเด้อ 554 54 55 10 ครับผม นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ตัวกันมี ตัวกันมี 54 59 56 ครับผม 54 59 56 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 554 54 55 10 ครับผม แล้วก็ตัวกัน 55 55 แล้วก็ 95 65 ครับผม มีลาวพัฒนาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นะครับ เอา แล้วมาดูครับ ย้อนกลับมาดูครับ เป็นแนวทางของรัฐบาล อ.ดงนาเพลินนะครับ นี่ครับ เนี่ย มาแล้วครับ แนวทางรัฐบาลของ อ.ดงนาเพลินมาแล้วครับ 40 หนึ่งอย่างนะครับ 40 ยังเหลือครับ แล้วก็ 87 88 98 29 ยังอยู่ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ครับ เอา มานะครับเด้อ ตามรอยความฝัน ตามรอยความฝันครับ อายุยาย 49 อายุยายว่า 87 87 ย่าง 88 ครับผม นี่นะครับ แนวทางของ อ.ดงนาเพลินครับผม 96 29 87 88 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ยังไม่ฝัน แต่วันไหนฝันดีจะเล่าให้ฟังครับ ยังนิ่งๆ อยู่ครับ อาจารย์ยังนิ่งๆ อยู่ครับ ยังไม่ได้ฝันเลยครับ ถ้าวันไหนฝันแล้วก็จะพูดให้ฟังครับ นะครับเด้อ นี่นะครับ เอา ตามรอยความฝันมาแล้วครับผม อายุยาย 87 ย่าง 88 แต่อายุแท้ครับ 89 ย่าง 99 ครับ อายุยายของแท้ครับผม นะครับเด้อ มาดูที่ 27 กันแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ วันที่ 27 ครับผม แป๊บหนึ่งครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 27 ก็มานะครับ 766 66 76 19 ครับผม 766 66 76 19 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ ตัวกัน 99 99 แล้วก็ 79 12 ครับผม ตัวกันนะครับ ลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านได้เลยนะครับ รายวันครับ รายวันครับผม ติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม กดติดตามช่องดงนาเพลินให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องดงนาเพลินเฉยๆครับ ดงนาเพลินเฉยๆครับผม กรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ มาดูนะครับ มาดูวันที่ 27 อีกครับ ของน้องแมวครับ วันที่ 27 ของน้องแมวมานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นะครับ น้องแมวครับผม นี่ครับ ฮึบ นี่ครับ น้องแมวครับ ผมมาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคีฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคีครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ไม่ได้ว่ากันครับ ตามบุญตามโชคตามวาสนาครับผม 790 90 79 70 790 79 70 ครับผม ตัวกันมี 76 60 10 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ชอบก็ผ่าน ไม่ชอบก็ ชอบก็ ไม่ชอบก็ผ่าน ไม่ชอบก็ผ่าน ชอบก็ดูนะครับ บอกง่ายๆนะครับเนาะ ไม่ชอบก็ผ่าน ชอบก็ดูครับ อันนี้เป็นวันที่ 27 นะครับ อาจารย์เพิ่นคือบ่บอกมื้อแน่เนาะ วันที่ว่าแล้วครับเนาะ เป็นวันที่ 27 ครับ ไล่มื้อไล่เว็นเอาเด้อครับเด้อ เอาผมนะครับเด้อ 790 90 79 70 ตัวกัน 76 60 10 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ เอาลงนะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ บ่ได้ว่านะครับเนาะ เป็นรายวันล้วนครับ ตัวนี้เป็นรัฐบาลครับ คนอยากเบิ่งรัฐบาลกันเนาะครับเนาะ ก็เพิ่นเบิ่งรัฐบาลนำก็ได้ครับ บ่ได้ว่าครับ นี่ครับ เอาชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ สุขทุกคนครับ ปิดท้ายด้วยรัฐบาลไทยครับ ปิดท้ายด้วยรัฐบาลไทยของ อ.ดงนาเพลินครับ ชอบที่วงกลมครับผม